สวัสดีครับ เช้านี้ อาหารเช้าของผมนะครับ breakfast ของผมนะครับ อันนี้น้ำพริกนะครับเบือช่องนะครับ แล้วก็อันนี้ข้าวผัดไข่นะครับ ข้าวผัดไข่ดาวนะครับนี่แคบหมูนะครับผมแคบหมู อันนี้อาหารเช้าของผมนะครับแล้วก็อันเนี้ยบะหมี่กึ่งนะครับก๋วยเตี๋ยวเส้นบะหมี่กึ่งก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับผม เราอยู่อำข้าวซอยเสด็จเนาะอำข้าวซอยอำข้าวซอยอาหารเช้าเสด็จเนาะอาหารเช้าเสด็จอาหารเช้านะอำข้าวซอยเสด็จอำข้าวซอยตัวซี่เสด็จพายข้าวซอยเสด็จเขียดีแคบหมูใส่ใส่ในนี่ก็ห่อแบบนี้